สวัสดีค่ะอาจารย์ทุกท่านอาจารย์นิ้งทำไฟล์ตัวอย่างมคอสามที่เป็นเวอร์ชันปรับปรุงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เล่มใหม่ที่เราได้ทำกันนะคะ เพราะว่าตัวมคอสามเนี่ยแต่เดิมมันจะเป็น learning outcome ที่เป็นจุดดำจุดขาว ทีนี้พอเราปรับปรุงใหม่เนี่ยมันก็จะกลายเป็น PLO เพราะฉะนั้นตัวมคอสามก็ต้องปรับรูปแบบการเขียนเล็กน้อยนะคะ อันนี้ตัวอย่างวิชาซอฟต์แวร์เพื่อการวางแผนทรัพยากรในองค์กร นี่ทำไว้ให้ทุกท่านได้ดูเป็นตัวอย่างแล้วประยุกต์เอานะคะ อาจจะไม่ต้องเหมือนเป๊ะเนาะขั้นแรกก็คือเมื่อเรารู้วิชาของเราว่ารหัสอะไร อย่างตัวนี้รหัส ศูนย์สี่ศูนย์ห้าสองศูนย์สาม เราก็ไปเปิดในเล่มหลักสูตร แล้วก็ search หานะคะ เล่มหลักสูตรมคสองล่าสุด search หาตารางที่เป็นตารางข้อมูลเกี่ยวกับนี่ตัวนี้ ผลลัพธ์การเรียนรู้ที่มีการเทียบเคียงจับคู่กับรายวิชาต่างๆ ก็จะมีการเทียบเคียงผลลัพธ์การเรียนรู้กับ learning outcome สี่ด้าน ความรู้ทักษะจริยธรรมลักษณะบุคคล แล้วก็จะมีรายวิชาอยู่ด้านหลังตรงนี้ เมื่อเราค้นหาเจอแล้วเนี่ยค่ะ step ถัดไปก็คืออาจจะไฮไลท์ไว้ก็ได้เนาะทีนี้เดี๋ยวจะลองอทำให้ดูนะคะ เราก็แคปหน้าจอนี้เอาไว้เพื่อให้รู้ว่าวิชานี้มี learning outcome ที่เป็นโปรโปรแกรม learning outcome เนี่ย PLO เนี่ยอะไรบ้างที่เป็น detail นะคะ เราแคปตัวนี้ไว้เลย แคปเป็นภาพ ตอนเราไปดีไซน์วิธีการสอนกับการประเมินจะได้ดูจากข้อมูลตรงนี้ได้นะคะ ให้สอดคล้องกัน แล้วเราก็มาเปิดมคอสามนะคะ ทีนี้มคอสามของเราก็อย่าลืมปรับเปลี่ยนคำอธิบายรายวิชาให้ตรงกับเล่มใหม่นะคะ เราก็จะเอามาวางนะคะมอสามในส่วนของการพัฒนาการเรียนรู้ของนักศึกษา พอวางตรงนี้ลงไป เราก็จะเห็นว่าเออ PLO ความรู้เนี่ยจะต้องมีความรู้อะไรบ้างเป็น detail ทักษะมีอะไรบ้างจริยธรรมลักษณะบุคคลมีอะไรบ้าง จากนั้นเราก็ทำตารางที่จะใส่วิธีการสอนเข้าไปว่าแต่ละอย่างเนี่ยจะต้องสอนยังไงนะคะ ให้มันได้ตามที่เราทำ PLO แต่ละข้อไว้แต่ละด้านเอาไว้นะคะ เมื่อเราใส่วิธีการสอนไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่วิธีการประเมินลงไปนะคะ ให้สอดคล้องกันว่าสอนแบบนี้ประเมินแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้ได้ตัวที่เป็น learning outcome นะคะ ทีนี้พอทำตารางนี้เสร็จนะคะ อันเนี้ยอาจารย์นิ้งก็ยังคงไว้อยู่ตัวจุดดำจุดขาว เพราะว่าเผื่อว่าตอนตอนเขาตรวจเขาอาจจะดูว่าเออเล่มเดิมมันเป็นแบบไหนของใหม่มันเป็นแบบไหนยังไม่ได้ลบไปนะคะ เพียงแต่เอาไฮไลท์สีฟ้าเนี่ยมาจับคู่เทียบเคียงว่า PLO กับ learning outcome เดิมที่เป็น ห้า ด้าน หก ด้านนั่นน่ะมันจับคู่เทียบเคียงกันแล้วเนี่ย แต่ละข้อค่ะ มันมันอยู่ตรงไหนนะคะ อันนี้ทุกท่านก็ลองเอาไปวางดูก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันก็มีหัวข้อบอกอยู่แล้ว ห้า หัวข้อ แต่ว่าในของสารสนเทศเนี่ย ทักษะการใช้เทคโนโลยีตัวเลขและการสื่อสารเนี่ย มันก็ไปอยู่ในตัวทักษะด้วยก็เลยมาวางด้วย แล้วก็ทักษะปฏิบัติการด้วยนะคะ ก็เอามาวางในนี้ซ้ำนี้ต่อต่อไปปีต่อไปอาจจะลบออกได้ตารางพวกนั้นเพราะว่าจุดดำจุดขาวไม่ได้ใช้แล้ว แต่ปีนี้มันเป็นปีแรกเลยไม่รู้ว่ายังคงไว้อยู่หรือว่าจะลบดีนะคะ ก็เอาไว้อยู่ ทีนี้ เสร็จแล้วก็แผนการประเมินผลการเรียนรู้ เราก็เอา learning outcome ที่เป็น PLO อะค่ะ มาใส่เนาะมันจะตัดลดทอนลงไปเหลือแค่สี่มิติ ก็คือความรู้ทักษะจริยธรรมลักษณะบุคคล แล้วเราก็ copy วิธีการสอนมาใส่ copy วิธีการประเมินมาใส่ จากนั้นเราก็ลองใส่เข้าไปว่าวิธีการสอนและการประเมินนั้นน่ะมันทำช่วงสัปดาห์ไหนนะคะ ของแต่ละกิจกรรมนะคะ เราให้คะแนนเท่าไหร่ ก็สัดส่วนการประเมินก็ใส่เข้าไปข้างหลังนะคะ ประมาณนี้ค่ะที่แก้หลักๆ ส่วนอันอื่นๆก็ยังคงไว้อยู่นะคะ ก็ยังไม่แน่ใจว่าถ้าลบออกไปแล้วจะมีผลอะไรไหม อันอื่นก็ไม่ได้แก้ไขอะไรนะ ก็จะมี สอง จุดเท่านี้นะคะ ก็เลยทำคลิปวิดีโอมา เค เอ็ม ให้ทุกท่านเผื่อว่าจะได้ใช้ประโยชน์นะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ไฮไลท์ไว้ให้แล้วนะคะ หลักๆก็คือแผนการประเมินผลการเรียนรู้ที่เราจะต้องเอา PLO มาใส่นะคะ แล้วก็ ดีไซน์วิธีการให้สัดส่วนการการให้คะแนนนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือผลลัพธ์การเรียนรู้ที่มันจะต้องเปลี่ยนไปจากจุดดำจุดขาวไปเป็น PLO ในส่วนนี้ค่ะ